เว็บ เว็บ
เออใครได้นะสายนะเออ เจ็บบ้าเลยบ้าเลย
โอ้ยเบาๆนึงอันนี่
ไม่ใช่ไอ้ท้อไปบาปมันบ่บ่
ไปมันหนักเลยดิ
แบกไหน
อ๋อเอาดีป่ะเนี่ยเอาดีป่ะเนี่ย เว็บ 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 ยอมไม่ไหลเลย ป๊าด โอ้ โหดแท้
ไปวะไปวะ
เฮ็ดคือนักสิวจักอันนี้บ่
ปาโท บ่ได้คืนแล้วมันนั่งดีนะ
ตำหงปิ้งปลาวะ
นี่น่ะดิเอาเฮ็ด
ปูชาปูชาปูชาไปไป ปูชาไป
อ๋อมามามา ใครอยากกินข้าวแห้งกินนี่นะ
มามา
ครับมันนั่นนะ เออครับเอา ปลาก็มีเลยนี่
มีครบทุกอย่างอะเด้ในบ้านนี่
พ่อก็ตามแม่ที่แอบพุ่นเอ้
กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบาสีบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางช่อง YouTube เบาสีบ้านนา อ่ะกะต่อกันอีก อี พี สองพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ทางคุณพ่อคุณเนาะ หามเสาพี่น้องเอ้ย หามเสามาแก่มาอ่า มาพันอยู่ห่มพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยป้าจังไดกะไปเบิ่งไปส่งน้ำกันพี่น้องเอ๋ย อ่าทาง ทีมงานอ่าพ่อตาเฮาพี่น้องเอ๋ยเนาะ อาจังไดกะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเอ๋ย โดย
หนักเนาะเดี๋ยวเลื่อนไพ่
อ๋อต้องคือบ่แบกคนเดียวรถบ่นี่
เดี๋ยวไปได้
โอ้พี่กะ โอ้
ไปวะไปวะ
เฮ็ดคือนักสิวจักอันนี้บ่
ปาโท บ่ได้คืนแล้วมันนั่งดีนะ
เอาไปรถ แบกไปเบิดนี่บ่ เอ๊ะโอ้คือสีนักแท้นี่ อึบ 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 อึบ
ไปไปเลยโอ้ย
โอ้
โอ้มันต้นใหญ่ใช่
คดละสูบจนออกทั้งหู โอ้
เอาเอาตัวน้อยและตัวเบาด้วยตัวนี้เบาเนี่ย
แม่แม่คนเดียวแล้วไอ้คนเดียวแล้วเนี่ย
โอ้ยได้อยู่ตัวนี้ให้มันนัก
อ๋อ
มาจากโชว์นะ
โว้ยมาโซ่แห้งไอ้โซ่อันโซ่ติดเสียติดหมอนบ่ อ้าวเนาะ มีตัวเบาๆเห็นเนาะ อึบ อึบ อู้ แต่ว่าเฮ็ดเอาสิจักนี่เนาะนี่
ไม้ดีเลย ไม้ขาวๆคือที่มันนักไม้ขาวๆเด็กนี้นักเยอะไม่เด็กนี่
คือว่าย่อตัวใดคือ คือนักแท้
เด็กนี้จังเนี่ย
ไม่แดงพี่น้องเนาะมีแต่ ตัวงามๆตันๆ อ๋อ เอาแบบ ย่อมาเลยอึบปึ๊บปึ๊บพี่น้องเอ้ย <laughs> อีกจักเช้าอันนี้อีก หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกห้าเสา
สองเมตรแปดสิบ
สองเมตรแปดสิบเอาประมาณจักเมตรนี่นะ
มันบ่ได้ได้ดัง
มาได้หลังมัน
ก็บ่ได้ดึงนี่รถไปยังสองเมตรแปดสิบ
เดี๋ยวคุณด้วย
อืม
ทำดูพี่ไล่ดิ
สองเมตรแปดสิบรถนี่ ขีดแปดเด้อ ไล่รถ เออ เหลือได้ อ๋อไล่ตัวนั้นลงมารถ ถึงจะได้เจ็ดแปดสิบนะ
ได้อยู่ ห้าสิบ
แปดสิบ
อ่า
แปดสิบหก
อ่า
แปดสิบหก
จากนั้นไล่เขาสองลงมาเลย
สองห้าสิบ
เป็นก๊กนะ
มาแบ่งแผนกกันบาทนี่ แผนกแผนกเจาะแผนกพัน แผนกยกกันยก ยกบ่หรือว่าแผนกยกยกนำกัน
นวมกัน
<laughs> เอา
ผู้ผ้ากับผ้าตามผู้ตัด
อืม
นั่นแหละ
ย่อกันเทิงสิย่อขึ้นได้อยู่บ่เนี่ยเนาะ
ไปแล้วหลายคน
เอาทางนั้นบ่ายบ่
เอาก็ว่าทางนั้นไป
ตัดไม้เขาตัดมาเขาเอาไม้ให้พวกข้างไฟ
บอกเนาะมันดัดเสมอกันมันเบิ่งยากได้บัดนี้
ที่บ่ายนะ
ละเอ้ย ละ ละ
ตัวทั้งปลายเขาเฮ็ดบ่เพียงนี่
ปิ้งเด้อปลา
แผนกเจาะว่าถือควรนี่
แม่น
เฮ็ดเป็นเองนะถือชื่อได้ เอาละบ่เอาละบ่ เอาละบ่ถามมึงกว่า
เนาะนี่นะ
ถามเพิ่นจะดีเนาะ
ถามมันเจอกว่า
ถามผู้กำกับก่อนไหน
นี่บ่
ขีดเนาะตามขีดเนี่ยเพิ่นก็ตามขีดแล้วก็ตัดตามขีดเนี่ยเนาะ
เออพี่เลยครับ ไปเห็นเลยอ่ะ
เพิ่นก็มาเพิ่นถ่ายให้อยู่ก็ได้ก็ ตามนั้นแหละ
นี่บ่
อืม
ฮะลงอีกนิดนึง
เฮ้ย ยังบ่ได้เนาะช่ำนี้
นี่นี่นี่ตามขีด ไม่เล็กเส้นไม่หาเส้นบ่
ไม่หาเส้น ไม่หาเส้นบัด มันมันมันบ่ได้ไปน้ำไม้และเสาหนาน้อยได้หนาสิบห้า
อืมจำน้อยๆเออนี่ตามเซ็ตมันยังบ่ฮอดนี่
อ๋ออันอันใส่ทาง
ไม่ไม่หกเส้น
ทาง
มันบ่
อืมมันเอิกมันผุนเอิกหน้าแปดเลย
เออ
ตามแล้วเนาะ
ไล่มันหน้าแปดเลย
นี่ตามตัวนั้นละ
มันไม่ได้เข้ากันได้กับอันนั้น
เพียงข้างเดียวก็พอแล้ว
ถ่านก็มีแล้วคือบ่ถ่าน
เช่น <laughs> นี่ว่าโอ้นั่นก็ชุกแล้วปลาเห็นกันฮะ
แน่นๆนะปลาแห้งเขา
โอเคทางศาลาเพิ่น
แน่นบ่ ก็อย่าลองชิมกันได้
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
แม่ครัว ปิ้งปลา ปลายังไงนี่
ไปมีอะไร
ปลาขอบปลาบู
ไปบู
ปลาบูบ่
ปลาบู
อ๋อ
ฟังเบิ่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 งปลาฮัลลี่ดู
ปลายังก็ <laughs> ปลายัง
ปลาบู
<laughs>
ง่ายอยู่ ก็นี่เด้
เออ
ปลาเอามาแต่บ้านเนี่ยมาเห็นเห็น
อันนี้
เมื่อ
โอ้คือ คือหลายเนาะแม่นแม่นว่าปลาบูนี่
ปลาบูปลาบู
เขาดูดน้องเนี่ยมือน่ะไปเอาอยู่น้องเขา <laughs> ไปเอาอยู่น้องเขา
อันนี้ก็อันนี้ปลาบูอันนี้อันนี้ปลาคออันนี้
แม่น
อืม
อืม
ตาซีดแล้วเหรอมันได้ได้แล้ว
อืมนี่เรื่องเยอะ เยอะปะ
กินไหน
นี่ไงเนี่ย ปากถึงหน้าเวียนละ
ทางนี้บ่
เฮ็ดเป็นทางใด
เนาะ
ปากข้อสองมัน
อืม เปลี่ยนไปอีก
มาได้ดึงจะมา
เปลี่ยนไปอันก็
ปากข้อสองก็ได้มาปากข้อสอง
นี่บ่
เอาตรงนี้ก้อนตรงนี้ก้อนไร ทางปากคือจะนี่มันจะได้ง่ายอะไรเลย มันจะได้ง่ายบ้าเป็นติดอ่ะ
เออ
อืม
โอ้ผ่าไงคงทางนี้ บางกับดักตัวเองบ่
อันนี้
เอาแบบ เอาแบบ
เอาแบบเผาเลยแหละนี่นะ
ปลาเผาแล้วนะเอาแบบขึ้น แบบลำๆนิดนึงมันอยากสี
พี่น่ะคือบ่ลงมาพี่น่ะ
ขมๆแน่
โอ้เงยห่างเฮ้นี่
แบบนี้เลยติ
<laughs> เขาเดียวซุกกันนี่
ไอ้ทางเลยพอทางกินหิวข้าวแห้งบ่จักสาเผาเลย
แบบเร่งด่วนเด้
แม่น
พอสร้างมันอยากเข้า
ปลาตัวฮอนฮอนฮอน
ใหม่จักนี่เนาะ
น่าว่าอยู่
ดีเลย เกือบไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะ
เอาเอา อ๋อกินแบบ
ไม่ใช่ดิ
ซ้ำกินข้าวในป่านะมื้อนี้ หาจักว่าใหม่ได้ป่ะจักฮะ
โอ้
เออป่าเต้นแต่นั่นนั่นนั่น
ป้ายังมีชีวิตอยู่
พันปาดกลางแล้วพอพันพอพออันนี้
แผนกเบิ่งแผนกพันนี่คือสิยากอยู่เบิ่งทรงนี่
ยากเร็วอยู่
คือสิยากเติบอยู่ ถ้าให้พันคนเดียวนี่คือสิเบิกแล้วล็อกมือนี่
บ่ได้แล้วมื้อนี้น่ะ
<laughs>
พลิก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 
เอากระโดดมากินกันในกระป๋องแห่งนี้ เอาเรื่องสามดิ
นี่บอกว่าติ
ที่บ่น่ะ อืมก็สองเนาะ
เฮ้ย
ลำเนียมลำเนียม
อ๋อ
ทุกแล้วเนาะ
ให้ให้เบิ่งดู ยังท่านสุกบ่จักเบิ่งทรงนี่
ทุกแล้วทุกแล้ว
สุกแล้วบ่ สุกกูนี่ก็คือสิบ่ได้กินเลย
คนนี่ทุกแล้วทุกแล้ว
<laughs>
ก็จะ
ปล่อยแล้วเนาะ
นายไปเอาเถอะ ไปเอาเถอะนะ เอาค่อยๆแน่จะกระใหม่เลยเล่นนี่ค่ะ
แม่นแล้ว
ป้าก็ เขาขัดขานไขมันเลยได้แบบนี้ค่ะ
ไอ้แบบ เผาผลาญไขมันออกเลยนะมัน ขับไถ่ไขมัน ขับไล่ไขมัน <laughs>
หมอ หมอ
ควรมีอันเดียวป่ะ
ผ้าผ้าอันนั้นออกฮะ ผ้าท่านี้ ไหน
มันโต๊ะนะ
เชาะผ้าออก
เออตาย
อืม
ต่อหลังวันยาวคุณรถสามเมตร
น่าจะที่ก่อน
คุณรถ
เออมา
ที่พูดเบิด
นะเขาจะเข้าทันได้เข้าทันกันเนาะ
โอ้ผ่าตัวนี้คือไงเนาะเฮ้ยตัวนี้
ตัวที่บด
เฮ้ยสร้างเตี้ยมันเคยเห็ดเสาอยู่บ่ยากหรอก เฮ็ดนี่
ไปยัง
มันปากทางเดียวนี่นะ
ไล่ใช่ไหม
ตัวนี้มัน
มันไล่ออก
อยู่ส่วนตัวนี้เบิด เนาะ
ไล่สุดนี่ก็ได้
ใจขึ้นข้างข้างในก็ได้นะ
สุดนี่ก็ได้อยู่กลางก็ได้
ข้างนอกมัน
ไล่แต่ว่าคือมันนี่คนไล่คือนี่คน
ผ้าพันน้ำผู้ไปพาดทั้งหัว
มัน
เล่นลำหูยาว
อืม โอ้ ตำหงปิ้งปลาวะ
ที่เดี๋ยวที่ เอาเฮ็ด
ปูชาปูชา
บูชาก็ไป
อ๋อมามามา ใครอยากกินข้าวแห้งกินนี่นะ
มามา ครับมันนั่นนะ เออครับเอา
ปลาก็มีเลยนี่
มีครบทุกอย่างอะเด้ในบ้านนี่
ก็ตามแม่ที่แอบพุ่นเอ๊ะ
ว้ามึงแม่มียังนะ
มุดตัวน่ะ กำลังนะ
นี่นี่
เฮ้ยสร้างเตี้ยเพิ่นว่าว่าหมดบ่มาใกล้เพิ่นว่า
เอาก่อน ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ครับออกแล้วแต่นะ
เอาเซ็ตมือเซ็ตมือ
มากินข้าวก่อน
โดยสบายดีเด้
สบายดีเนาะน้องเอ้ยดีแต่ว่ามีโฮม
อ เย็นๆเนี่ยเนาะซั่นจักสิไปอยู่ไส
เอ๊ะมาอยู่ใกล้เนี่ย ไปใส่
เพิ่นจมหาตำบักหุ่งอยู่ก็มีแต่ปิ้งปลาเพิ่นว่า
ไม่ใช่ด้วย
พอดีมากพอดีเลย
พอดีได้ได้เนาะ
เออ
ได้ตำหุ่งจะบ่
ตามนี้มีมาหูกำ
โอ้ยวันที่เอามาหัวตั้มกับ มันร้อน
เอาไปแล้วบ้านนี่
ยังไง
อ๋อ
ป้าบ่
อ๋อขี่ไวแท้นี่
โอ้พาลูกขี่มาสำเหาะเลย เอา
ช่วยมาอีกเด้อ
เอามามามาล้างมือมานี่
ไปเข้าก่อน
เอากินข้าวกินน้ำเดี๋ยวดับบัดนี่พี่น้องเอ้ยไอ้สิได้ย่อสิได้ตั้งอยู่บ่มื้อนี่ส่งอยู่บ่
ว่า
หากเบิ่ง เบิ่งคือสิบ่ส่งปานใดคือมืดฝนสิมาบ่ทางผู้ คือคือสิไล่ทางเมื่อแท้บ่นี่
เนาะ
เอาทางผู้ โอ้มืดมาเลยทางไหน ครึมๆลมๆแบบนี้อยู่
ลงปีกกันมา
แดงเนาะมันเป็นไม่แดงนะ
ไม่แดงแดงวะ
ไม่แดง ไม่แดง
ไม่แดง ไม่แดงคนละหมวดเนาะ
บ่อายคือมันแดงบ้านเฮาเลย
ไม่แดงบ้านเฮาเด้ ไม่แดงบ้านเฮาบัด เป็นได้บ่ มีไม่แดงเป็นซิมเนาะ
อันนี้ไม่แดงพุ่นซิมมันบ่ อันนั้นมันคือไม่แดงมันโคกไอ้เนาะ <laughs>
ไม่นี่คิว
เจอมาแดงมันโคกหยด
พันคิว
แดงต้องต้องนะจ๊ะ
ยันสร้างเตี้ยอยู่ใส่ <laughs> บ่ได้ออมแห้งอยู่มึงทรงนี่
เออเออเออเนี่ยเสียว
กับไม่แดงนะสองคนหามบ่จะขึ้นเนาะ
แม่น
แดงอยู่บ้านนั่นน่ะ
หนักแน่นเนาะ
นัก นักกูนี่ สามในรุ่นระดับสามคน
ตั้งนี้ได้บ่ลูก
เฮ้ยเพลงก็ก็แก๊กๆอยู่เนาะ
ปีพันก็สอง
แต่ก็สองบ่มีแล้วตัวนี้
ทางนี้นะตรงทางนี้
<laughs> มันเป็นหยังบัดนี่ คือโสแท้เนาะ
ปากอะไร มันจริงเงี้ยเงี้ยกูพันบ่ถึงเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
นี่ นอนนะ เที่ยวนะ
เป็นไร
อิบ
เป็นคนพันเลย
คนพันเป็นก็เป็นเนาะ
มีมีดตีควานบ่ได้
แม่แม่
บ่แล้วก็จักหน่อยมันกุ้งกลางมันนั่นละนี่มันกดกลาง
เอามันก็ได้อยู่ได้ทำไงกัน
แล้วยาพายำยำยำก็ต่อเอากดต่อ
ออกจาก
อุปกรณ์ก็สออยู่เนาะอุปกรณ์ก็โอ้ย
ที่ว่าเฮ็ดขวดนั่นเนี่ย ก็คักเลยว่ะ
เอาแบบเสาะอันนี้ป่ะ
ต่อ
เอาคักเลยนี่ก็ตอกลงดิ ตอกเอาให้คักแล้ว มันแตกได้นี่ อ่อนออกมาได้
เงียงเลยเงียงตัวนี้บ่เงียง
ห้องแล้วเออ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  เอานั่นแหละห้องอ่ะ ห้อยห้องเอาไว้นั่นแล้ว
ห้องเงือกบัด
ห้องห้องห้องเงือกออกคือเก่านะ
เงือกก็เงือกมาอยู่
ห้องเงือก
ห้องก็ห้องห้องเขาเงือกอยู่บัด
ที่ออก
เอ้า ทางหลังก็มันดีด
แล้วก็ละ
เออ โอ้แล้ว ยังเพียงไงเนาะ
มาพี่ควร
ห้อง
จริงกันนี่ อ๋อดินมวยกันเลยอันนี้ <laughs> เอา คือมันจะเสายังไงแท้นี่
เอาไรเอาไรเราอยู่ก่อนไหม
ฮะ เอา
เออเออเออ
ดูไห้เด้อ
เว็บ เว็บ
เออใครเด้อนะสาวเนาะเออ เจ็บบ้าเลยบ้าเลย
โอ้ยเบาๆนึงอันนี้
เอาตัวนี้
โอ้
เออ
เว็บ
เอาไปดิเบิร์ดกูหามึง
เอาเอา
แล้วคนมันไปได้เนาะ
สู้บนช่องกูผู้เดียวเนาะ
ไปละ
ป้าที่ไปไหว
เออหยอก
เอาบ่เอาบ่
มึงดูค่ะ
เอาบ่เอาบ่
ป้ามันลุยหย่อนเลย
ไม่ใช่ไอ้ท้อไปบาปมันบ่บ่
ไปมันหนักเลยดิ
แบกไหน
เอาดีป่ะเนี่ยเอาดีป่ะเนี่ย เอ๊บ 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 ยอมไม่ได้เลย ป๊าด โหดแท้นี่ป่ะ ไปมาหับเลยมาหับเลย มาหับเลย มาหับเลย เนาะ เลือดจะขึ้นหน้า
เจ้าต้องเจอกับคอยเตี้ยคือกัน
โอ้ เนาะโอ้ บ่
นี่ก็นักเนาะ
เพิ่นเอาขึ้นสองสามเทื่อยังบ่ฮอดบ้าเลย
เราเปลี่ยนเดียว
เราขึ้นก่อนเลย
ยืด
เขาบอกเลยอย่าชวนเฮา
เอ้ย
ยอมแพ้ยอมแพ้สิล่ะ
เจ้าของเพื่อนเพิ่น ว้าวเอ็ด เอ็ด ว้าวตัว
เฮ้ยเดี๋ยว
คนเดียวเลยนี่
ยายค่อยขึ้นมาอยู่
จนเบาเลยเนาะจนเบาเลยเนาะ
คนเดียว
มันนักยิ่งมัน
เอฟ คนเดียวเลยนี่ โอ้ มักย่องแท้นี่ ไอ้เอาคนเดียวบ่นี่กะสอง อึบ อึบ
เอาก่อน
ทางนี้ยังมื่นว่า
ยังบ่ขึ้นบ่ดิ โอ้ยขึ้นพร้อมกันมันก็นักไอ้เนาะ
ไป หาทางเจ้าของเฮือนมันก่อน อ่าทางพี่ ไป อย่างดี นี่ฮะ บ่ สบายดี
ดี
อ่าสบายดีอยู่สบายดีอยู่
สวัสดีไว้
ทุจ้าทุจ้า
สวัสดี
ทุจ้าดู อ่าบ่ฮ้อนบ่กลางคืนคือสิฮ้อนแท้
บ่ ฝนเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืน
ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่เปียกอยู่บ่หัวอยู่บ่
สวัสดีสวัสดี
อ่า เอาบ่นมนี่ฮะ เอาบ่นมนี่เอาบ่ เอาบ่เป็นหวัดอยู่กินบ่นี่ ฮะ
สวัสดี อืมสวัสด
อ่าอ่ะขนม
ี โดย
อย่าให้ลูกกินได้เป็นหวัดอยู่เด้อ ให้แม่กิน เอาไว้ฉันก็ไว้บัดเช้าไข่กินเด้อ ขี้มูกย่อยอยู่นะมึงแน่นี่ <coughs> กินอยู่บ่ยานี่เพิ่นนี่ กินอยู่บ่ซื้อให้กินอยู่บ่
บ่มีเป็นยา
บ่มียาเอ้าสร้างว่าแท้ นี่เป็นหวัดอยู่นี่ไงขี้มูกย่อยอยู่นี่โอ้ย เนาะ ขี้มูกย่อยย่างอยู่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มันกินแล้วบ่
ยัง
ถ้ากินซ้ำ เอ้า
ถ้ากินตะแลงบัดเดียว
กินตอนแรกมาเดียวแล้วเลย ตอนเช้าได้กินอยู่บ่
กิน
เออว่าไงกับข้าวเที่ยงไม่ได้กิน กินแรงมาเดียวแล้วเลยจบเลย โอ้ <laughs> มันกับบุบเปลืองแล้วเนาะกินข้าวมื้อสองคาบ <laughs> ฝนบ่ได้พระบ่คืนนี้แห้งแห้งอยู่บ่ฝนอยู่พี่
ก็แห้งอยู่ มีแต่มันพาเขาไป เขาไปในมันบ่ได้พระ
โดยโดยพระก็แถวแถวแคมป์นี่เนาะพระก็ <laughs> เอาหายยังบัดนี้เอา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 ฮะหายยังบัดนี้ <laughs> อืม อ่ะเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งทางสร้างก่อนเด้อ
โดย
โดยโดยโดย
สบายดี
อ่าสบายดี เบิ่งทาง สร้างลุยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่มตำตื่มตำตื่มตำอยู่ สร้างเตี้ยเพิ่นก็ได้ มักย่องผู้นั้นก็เอาคนเดียวเลย <laughs> โดยปั๊บปั๊บปั๊บพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งทาง อ่าสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เจาะ ส่งเจาะเสา บัดขวดเจาะอันนี้อันหนึงเนาะ สองอัน
เด้อเด้อ
บ่ล่ะบ่ได้เพราะว่าจะไปขอนะ ฮะ พอเลย เอาบ่เฮาจะไปขอ
ขอให้คอยเด้อ
ฮะ
ขอให้คอยเด้อ
เอา
ขอชาวลาเด้
เออขอให้คอยพี่
ไผสิเอากันแน่จักสร้างเตี้ยจักสร้างนี่
ถ้าบ่มีเงินให้ได้ขอ
สาวลาถือแย่งซิ่งอีกแล้วบาดนี้
อ๋อขอเงินบาท
พอตะกี้เราเราก็บ่ได้เป็นตะแพงสิเดี๋ยวนี้เป็นตะแพงได้เดี๋ยวนี้
เนาะ
นี่ก็พุ้ยอยู่เนาะ
บัดนี้ฮะบัดนี้ฮะบัดนี้
เป็นตะแพงอยู่
แต่แพงอยู่
เสาเสาตัวนี้
ตะกี้มันเป็นตะแพงนะ
เสาตัวนี้เป็นแต่แพงอยู่เสา
ตอนนี้นะ บ่แพงกว่าได้ตัวนั้นแหละแพงกว่า
<laughs> ตัวนี้เนี่ยบ่แพงตัวนี้เนาะโคตรๆเลย <laughs> อู้
มันแห้งเลยกินปลาเค็มต่อ เออมีประโยชน์นี้แล้วปลาเค็มเนี่ยมันแห้งเรากิน
ตัวนี้เป็นเสาตัวนี้คือคดแท้นี่คือหมูอยู่บ่นี่เนาะ
ว่านะ
คือคดแท้ตัวนี้
ผู้ยิงยิงเรือใช่ไหม
เอาตัวคดเข้ากลางเนาะ
กลางอยู่เนาะ
เบ็ดเอา
นี่เสาไม้ลำเดียวเฮ็ดเป็นสองเด้
แมนอยู่
ไม้มันใหญ่
ไม่เด้นี่ประมาณนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เบิ่งจากสีสันนี่
นี่นะครูมันไงนะ
โอ้ยยับนี่นะ เอาแบบเอาแบบไม่ เออแบบเอาปูน
ไปสิเบรกไปขึ้นก่อนนี่เบรกแน่
ไผแบกมาแบกขึ้นเด้อบัดนี้เด้อ
แต่ช่วยเพิ่นชอก่อนให้เพิ่นชอก่อน
แบกเอาปูนเรือนกัน แบกตั้งอยู่แล้ว
บ่คันได้คือตัวนี้เบิดก็คักเลยเนาะ ตัวนี้ ซื้อดุอยู่
ให้มันทำ
เฮ้ย
แน่เลยตัวนี้
สองสามเนาะ แล้วเอาไปแล้วไป แล้วแล้วนี้
เอาคนเดียวอีกบ่
ฮะ
คนเดียวอีกบ่ตัวนี้
เรือต้องเลือกเสาเลย
หลายคนเดียว
อ๋อโอ้ยโอ้ยดีก่อนดีก่อนดีก่อนเอ้ยคนเดียววะนี่
เอาเลยแล้ว มึงย่อแล้วกูสิย่อได้เนาะ
เออ
เออมันเสียบเสียบสิย่อ
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บไปทีมให้รถจักรแล้วไหน
ได้ได้
เอ็ด เออ
นี่แหละบ้านกูก็ตายย้อน
ตายย้อนมักย่องบ่
เล่นเล่น
ถือว่าจะจะเอาม้วนกลางมัน
อู้
แล่นต่อจะเทียนจะได้เนาะ
เฮ็ด แล่นยังนะ
ฉากเตี้ยบ่บัดนี้ฮะ
ไปนะ ไปต้องหามเลยตัวนี้นักเลยตัวนี้นะ
ตัวไหนตัวไหน
สบายดีเด้อมาทุกคน
สบายดีเด้อ
อี พี สองจะมี อี พี สองไหมสบายดีเด้อชาวตา
เอาตัวตัวตาย
ยังนักตัวนี้เนาะ อ๋อหักเริ่มยักแอวนะ
บาดดังเลย บาดขีดดัง
ปาดดังมันผู้ถึงเลยเนาะ
ฮะ
ถึงตัวเสากลางบ่
เอาพี่น้องเนาะก็ถือว่า คือสิ คันได้ตั้งก็เป็นช่วงแดงๆพี่น้องเอ้ยคันได้ตั้งคันได้ย่อขึ้นก็ได้เพราะว่า ตอนนี้ยังเจาะอยู่ตอนนี้ คันได้ตั้งมื้อนี้คันบ่ตั้งมื้อนี้ก็ เป็นมื้ออื่นเช้าเบิ่งทรงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งทรงจากเบิ่งจากสถานการณ์เพราะว่าเฮาเจาะก็เพื่อสิแล้ว เจาะก็ ต้องไปที่ละขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่สีขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่ซีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ลาไปแล้วสบายดี